ในในเครือข่ายของ
ของจริงเลย
Kantana นะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
ในพันธมิตรทั้งหมด
ค่ะ
เด็กอื่นๆเนี่ยอยากจะมาขอเข้าคิวฝึกฝึกงานที่
อ๋อ
Kantana เยอะนะคะแต่ว่าเด็กที่เรียนที่เนี่ยจะได้จะได้ก่อนแล้วก็ได้ใช้เครื่องมืออันเดียวชิ้นเดียวเหมือนกับที่เราถ่ายทำจริง
ค่ะ เต็มที่เลย อ๋อตัวต่อตัวชิ้นต่อชิ้นโอ้โหได้จับทุกคน
ใช่ค่ะ ใช่เขาบอกว่าคือนอกจากเรียนกับประเภทว่านักวิชาการแล้ว
อืม ค่ะ อืมอืม
ที่สำคัญคือนักวิชาชีพ
ค่ะ นักวิชาชีพก็คือคนที่ทำงานตรงนี้จริงๆเลย
เยอะมาก ถูกค่ะแล้วพร้อมที่จะถ่ายทอดด้วย
โอ้โหค่ะแม่พูดคล่องมากรองอธิการบดี <laughs> ผลิตลูกศิษย์มาแล้วหนึ่งรุ่น
ค่ะ <laughs> ค่ะ กำลังจะจบยังไม่ไม่อาหารนี่เพิ่งปีสาม
เอาเหรอ เพิ่งปีสาม
ค่ะเพราะเพิ่งเปิดนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปิดช่วงที่ตอนนั้นก็
อ๋อ ค่ะ
เอ่อมีเรื่องแบบเอ่อการเมืองนิดหน่อยแล้วก็มาน้ำท่วมอะไรเนี่ยเพิ่งเปิดในปีห้าสามนี่เองค่ะค่ะ
อ่า ค่ะ อ๋อที่ย้ายมาอยู่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนโรงเรียนสอนการแสดงด้วยใช่ไหมคะ
อ๋ออันนั้นอันนั้นมีมาเป็นเป็นสิบปีแล้วแต่ถ้านับตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนะ
สิบปีแล้ว <laughs> โอ้โหนานมาก
โอ้ พ่อพี่ชอบ
เออ
จริงๆนะทำทุกอย่างเนี่ยทำเพราะพ่อเป็นทำตามสิ่งที่พ่อชอบทั้งนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
พ่อทำเอ่อโรงเรียนสอนการแสดงพ่ออยากมีมหาลัย
อ่า อ่า
แล้วก็ทำไม่สำเร็จ
ค่ะ
เพราะว่าเสียชีวิตซะก่อน <laughs> เราก็
แต่ถ้าคุณพ่อรู้นะว่าลูกเนี่ยทำตามความฝันพ่อทุกอย่างเลยอ่ะน่าจะดีใจน่าจะปลื้มนะคะเพราะว่าคุณพ่อนี่ก็เกิดจากการทำคณะวิทยุด้วยซ้ำแล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆอืม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มาทำให้ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ พ่อชอบ พ่อชอบสอนพ่อชอบสร้างคน
ค่ะวิสัยทัศน์เนี่ยสูงแบบ ยาวไกลมาก
ค่ะ
นะคะ
เสียดายค่ะ <laughs> ค่ะ
เออแต่ก็ปลื้มนะคะที่มีลูกดีๆมาต่อยอดความคิด
พี่พี่เก่งค่ะพี่พี่อีกหลายคนค่ะ
ค่ะ แหมถ่อมตัวตลอดอ่ะเดี๋ยวนี้เราอยากรู้แล้วค่ะว่าแต่ละห้องเรียนน่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อืมมาดู
เราไปชมกันไหมคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะงั้นเราไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
แหมเดินมาอันนี้คือโซนแรกใช่ไหมคะที่ตึกที่เราเห็นข้างหน้า
ค่ะ คือต้องต้องอยากให้สังเกตนิดนึงว่าลักษณะตึกน่ะเขาจะเป็นเหมือนสตูดิโอนะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ถ้าดูดีๆเพราะว่าการเรียนการสอนของเราเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการทำ
อืม
ปฏิบัติทำ production
อ๋อมีเวิร์กช็อปตลอดเวลา
ถูกค่ะเราจะถ่ายทำได้ทุกพื้นที่เลยห้องเรียนก็สามารถปรับเป็นอะไรต่างๆได้ตลอดเวลาในห้องเรียน
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
ค่ะ
ในพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่คะที่นี่
ตรงนี้สิบไร่ค่ะ
ของส สถาบันที่สิบไร่
ใช่แต่จะบอกว่าเด็กไม่ได้เรียนแต่ที่นี่ที่เดียวนะคะ
ค่ะไปไหนบ้างคะ
เด็กจะไปเรียนตาม site ต่างๆของ Kantana เช่นถ้าเรียนแอนิเมชันก็ต้องไปเรียนที่ที่ตึกเอ่อของ
อ๋อ
Kantana แอนิเมชันตรงรัชดา
อ๋อ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วถ้า
แล้วก็ไปเรียนที่ฟิล์มแลบก็มีอะไรเขาจะไปกัน
คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรามีอยู่หมดเลยแต่อาจจะนอกสถานที่บ้างหรือในนี้ก็มีบ้าง
ถูก ไม่อาจต้องนอกต้องเรียนทั้งที่นี่เรียนทั้งที่นู่นถ้าคุณทำใจที่มาเรียนอะไรที่เกี่ยวกับ
ต้องนอก อ๋อ ค่ะ
แนวของการทำหนังทำอะไรเนี่ยนะ
อืม
ชีวิตในมหาลัยมันจะไม่เหมือน
เออ
โรงเรียนนะเขาถึงเรียกชีวิตมหาลัยไง
ค่ะ เออเออเออ
เด็กต้องพ่อแม่ต้องยอมว่า
ค่ะ
ผมถ่ายหนังดึกนะ
เออ
อะไรเงี้ยมัน
กลับบ้านเช้านะ
ใช่แต่สนุก
<laughs> ค่ะน่าจะมันนะเพราะว่าได้ปลดปล่อยเต็มที่แล้วก็ไม่ได้ปวดสมองกับภาระเรื่องเงินเรื่องทองเพราะว่าเราเรียนอย่างเดียว
อืม อืม ใช่ค่ะก็ก็เป็นเรื่องของการทำงานเขาเรียกอะไรประสบการณ์ในการออกกองการทำงานอะไรอย่างเงี้ยสนุกกว่าค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่เรียงไปทีละมุมนะคะ
ค่ะเชิญอันนี้ไปดูห้องสมุด
อันนี้เป็นห้องอะไรห้องสมุดนะคะ
ค่ะ ห้องสมุด
ค่ะ ดูสิคะว่า
กองถ่ายก็มาใช้บ่อย
เอาเหรอคะแสดงว่าสวยเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันค่ะ
<laughs> ค่ะเชิญค่ะเชิญเชิญโหห้องสมุด
ค่ะ นี่ห้องสมุดเหรอคะทำไมมันกว้างใหญ่ขนาดนี้คะ
ค่ะ โอ้ยถ้าเทียบกับมหาลัยอื่นเขาก็ไม่ใหญ่หรอกนะ
อ๋อแต่ดูโปร่งนะคะ
แต่ว่ามันก็เป็นจริงๆ concept ก็คือใช้ถ่ายได้ทุกที่เหมือนกัน
โอ้ แปลว่าอะไรคะ
<laughs> คือทุกพื้นที่ที่อยู่ใน Movie Town เนี่ย
อืม
มันต้องใช้ถ่ายทำได้หมด
ใช้ถ่ายทำได้หมดของนักศึกษานะ
ใช่ ของทั้งนักศึกษาแล้วก็ทุกกองที่เขาจะต้องการใช้เพราะว่าเราเป็นพื้นที่ของเรียกว่า
แล้ว
Movie Town เมืองการถ่ายทำค่ะ
อ๋อ คือไม่ใช่เฉพาะแค่ Kantana ที่อื่นจะมาเช่าสถานที่ก็ได้
ได้ค่ะยินดี
อ๋อ ค่ะ
ใครต่อใครก็มาเช่าถ่ายกัน
อืม
ทุก
สำหรับไฮไลท์ห้องสมุดมีอะไรบ้างคะพี่
ใช่ ห้องสมุดก็จะมีเหมือนกับว่าหนังสือแต่เราจะมีห้องสมุดใหญ่อีกที่หนึ่งอยู่ที่ที่แถวรัชดานะคะเป็นเขาเรียกว่าศูนย์ข้อมูล
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
อันนี้จะเป็นเฉพาะส่วนของที่สถาบันก็เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยเขาได้มาใช้พื้นที่ในการค้นหาข้อมูลทั้ง
ค่ะ อืม อืม
ทั้งข้อมูลที่เป็นหนังสือเป็นสื่อ
อืม
ภาพอะไรต่างๆค่ะ
ค่ะ มีตัวอย่างหนังให้ดูด้วยไหมคะ
เยอะก็มีห้องที่เป็นหนังพวกนี้ค่ะ
อ๋อ ที่เก็บพวกดีวีดี
ดูหนังได้ใช่ค่ะ
ฟิล์มอันนี้คือเครื่องเก่าอะไรคะเนี่ย
เป็นพวกอันนี้มันก็เหมือนเราต้องเอามาอนุรักษ์ไว้ด้วยค่ะเครื่องบันทึกเทปสมัยก่อนนู้นอะไรอย่างเงี้ย
เครื่องเล่น ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์อันนี้จะเป็นสมัยใหม่
ค่ะ ต้องเนาะทันสมัยเป็น new media ต้องคอมพิวเตอร์แล้ว
ค่ะ ค่ะเด็กใช้ได้หมดเด็กก็
อยากจะ search อะไรกึ๊บทีเดียว
ใช่เวลาเรียนเขาก็จะมานั่งคุยกันทำงานทำรายงานอะไรอยู่ตรงนู้น
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ดีมาก
อันนั้นก็สามารถดูหนังได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะทำอะไรก็ได้แล้วก็มีห้องห้องเฉพาะสำหรับอาเซียนด้วยที่เขาเตรียมรับ
อืม อืม จริงเหรอคะโอ้
ค่ะ เขาก็มีไว้ว่า
มีอะไรบ้างคะ
ในห้องนั้นจะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับอาเซียนทั้งหมดแล้วให้เด็กเนี่ยเข้าไปได้ใช้
ค้นคว้าข้อมูล อ๋อ ค่ะสำหรับคนที่จะเตรียมทำอ่าภาพยนตร์และทำละครเกี่ยวกับอาเซียนนี่น่าจะมีข้อมูลเยอะ
ค่ะ ได้ค้นหาอะไรก็ได้ที่เกี่ยว
โอ้โหมี
เพื่อเป็นไอเดีย
มีที่อื่นก็มีห้องรับแขกแต่นี่เป็นห้องอาเซียนเลยนะเอ้ยอันนี้อะไรคะเนี่ย
แต่อันนี้ ใช่ ตรงนี้ภูมิใจนำเสนอค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า
ค่ะ
เป็นเป็นสถาบันที่ได้รับรางวัลระดับโลกมาก็เลยมีหนังสือลงเยอะแยะมากมาย
อ๋อ อย่าบอกนะว่าทุกเล่มที่วางอยู่บนเนี้ย
ถูกค่ะ
พูดถึงสถาบันเราหมดเลย
ทั้งต่างประเทศก็เยอะด้วยซึ่งแบบว่าเป็นความภูมิใจ
โห อ๋อเดี๋ยวยกให้คุณผู้ชมดูนะคะนี่ค่ะขึ้นปกเลยค่ะ
ค่ะ ใช
โอ้โห
่ ก็แบบว่าหนังสือก็มาถ่ายรูปเมื่อกี้เมื่อกี้ก็มีญี่ปุ่นเพิ่งเข้ามาดูค่ะสองกลุ่ม
ได้รับรางวัลขนาดนี้ เหรอคะมาดูพวกสถาปัตย์
ใช่ค่ะเข้ามาขอดูการ
อ๋อเดี๋ยวนะ นี่ค่ะที่เราไปยืนอยู่สักครู่นี้ค่ะดูมาถ่ายให้หมดเลย
ก่อสร้าง ลงเยอะมากเลยค่ะ
แล้วจริงๆแล้วที่นี่ก็เพื่อที่ทำแบบสตูดิโออย่างที่บอกแต่ว่าเห็นมีกระจกเยอะอันนี้ประหยัดไฟหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
หมายหมายถึงว่าเห็นแบบแสงเข้าได้บาง
เป็นระบบของแสงที่ดีไซน์ด้วยเพื่อการถ่ายทำโดยเฉพาะเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะอืม
นี่เป็นภาษาอะไรก็ไม่ทราบนะคะ
โอ้นี่อีกเล่มหนึ่งค่ะ
อืมเนี่ยเนี่ยค่ะชีวิตนักศึกษาที่นี่จะติดติดสบายสบายชิวๆนะ
นี่นะคะ อืม พักเออพวกหนังสือ
นั่งกันตาม
โอ้โห
ช่องต่างๆ
เพราะว่าที่นี่มาอยู่ที่นี่แล้วห้ามเที่ยวห้ามหนีเที่ยวเพราะไกลสถานเริงรมย์มาก
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ใช่
อืม
ค่ะ
ก็ได้เสริมสร้างจินตนาการด้วยนะคะเอ๊ะแล้วคนนี้ใครคะคุณคุ้นๆค่ะนี่ใครคะ
อืม อ่าอันนี้ขอแนะนำ
นาใครคะ
ท่านผอค่ะ <laughs> เป็นเป็นพี่สาวค่ะ
ค่ะเป็นอะไรกันคะ
<laughs> ท่านอธิการบดีค่ะคนนี้
<laughs> อ๋อค่ะ
ท่านท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่นิเทศจุฬามาก่อนค่ะแล้วก็ในที่สุดก็เลยทำ
อ๋อ นะดึงมาอยู่ในครัวเรือนเรานี่เอง
ค่ะโอ้ยเขาเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ
อ่าอันนี้ก็จบการศึกษาโดยตรงแล้วก็สอนโดยตรงนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
ส่วนอันนี้คุณผู้ช่วยค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าเด็กนักเรียนนี่น่าจะชิลมาก
ค่ะนี่เนี่ยหลายประเทศมากนะพี่ก็ไม่รู้ประเทศอะไรมั่งเนี่ย
อืม
อืม
โอ้โหหลากหลายนี่เปิดปีกว่าเองนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะนี่ก็นี่ก็ของอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ค่ะนี่ก็เล่มอะไรนะอันนี้ก็ของบ้านเรานี่รูมนะคะ
อืม
รูม
แต่อันนี้ของประเทศอะไรสักอย่าง
น่าจะเป็นทางตะวันออกกลาง
อืมสองอันนี้พี่ไม่แน่ใจอ่านไม่ออกนะคะ
อืม แต่เกี่ยวกับการตกแต่งพวกสถาปัตย์เหมือนกันนะคะ
แน่นอนเลย
อืมอ๋อ
ลงหลายเล่ม
นี่ค่ะอันนี้พาดหัวได้แจ๋วมากค่ะอันนี้
อ่า
<laughs> สุดยอดสถาปัตย์โลกโอ้โห
ค่ะ
confirm เลยนะคะนี่ไงอาจารย์อาจารย์บุญเสริมเปรมธาดาค่ะ
ค่ะ อ๋อนี่ไงเราเรียกกันอาจารย์จบ
ที่อยู่จุฬาแล้วเป็นคนออกแบบอืมแล้วใช้งบประมาณในการสร้างเยอะไหมคะ
ใช่ โหต้องบอกว่ามันบานค่ะ <laughs> มันเยอะจนแบบว่าโอเคเลยค่ะ
เกินจากที่เราตั้งไว้เยอะ
แต่เชื่อว่าเป็นเรื่องปกติเนาะเวลาก่อสร้างอะไรถ้ามันไม่ไม่เกิดเรื่องอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ใช่แต่ก็สม
อืม ค่ะ บ้านบ้านมันก็บาน ค่ะ
คุ้มค่าค่ะคุ้มค่า
ค่ะแล้ววางแผนเรื่องน้ำท่วมน้ำท่วมมาแถวนี้นี่ได้ชื่อเลยนะคะสองสามเมตรนี่ตรงนี้ท่วมไหมคะ
ตรงนี้ท่วมแค่สามเมตรเจ็ดสิบห้าเองค่ะ
ใช้คำว่าท่วมแค่
ถูกค่ะ
ไม่ใช่แล้วนะคะเยอะมากและตรงนี้น่าจะโดนด้วย
ถูกค่ะ ค่ะ ก็โดนหมดเลยแต่ว่าต้องบอกว่าพี่ชายเก่งค่ะ
ค่ะ อ่า
ผู้บริหารที่นี่มีความสามารถในการปกป้องอาณาจักรของตัวเองได้รอดค่ะรอดตายค่ะ
ค่ะ รอดเหรอคะโอ้โหสามเมตรเจ็ดสิบห้านี่ไม่ใช่น้อยๆเลย
ถูกค่ะเราก็ทำคันดินสุดฤทธิ์แล้วก็มีระบบการเขาเรียกว่าอะไรอะวางแผนการ
อืม อ๋อค่ะ อืม
ดำเนินการจัดการกับน้ำนะคะ
ค่ะโอ้โหเป็นไข่แดง
เป็นไข่แดง
คือออกจากนี้ต้องพายเรือแล้วล่ะแต่เข้ามานี่นี่เดินสบาย
ค่ะแต่ก็ทำมาหากินไม่ได้นะคะเพราะว่ามันออกไม่ได้ค่ะ
ออกไม่ได้เข้าก็ไม่ได้เข้าก็ยากอืมก็ถือว่าปิดเลยถ้าถ้าช่วงนั้น
ค่ะ ค่ะ โอ้ช่วงนั้นมันปิดหมดทั้งประเทศอยู่แล้วอ่ะพี่ก็แต่กองถ่ายพี่ไม่หยุดนะคะ
เนาะอืม เหรอคะเอา
มีความสามารถค่ะพี่แตก
พายเรือกันไป
แตกกองออกไปอยู่ตามจังหวัดต่างๆค่ะมีทั่วเลยถูกค่ะมีกองถ่ายถ่ายอยู่แล้วเพราะละคร
อ๋อไปพัทยาไปไหนที่เขาไปกันอืม ค่ะ
มันไม่มีวันหยุดใช่ไหมคะ The show must go on เนาะ
อื ม ค่ะโอ้เยี่ยมมาก
ค่ะ
ยังมีห้องไหนที่อยากจะให้เราได้เข้าไปเห็นอีกไหมคะ
ก็ไปอาจจะไปเดินดูพวกห้องเรียนอะไรอย่างนี้ไหมคะได้เชิญ
ค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเรียนกันว่าน่าเรียนขนาดไหนค่ะ
Sometimes I feel so happy. Sometimes I feel so sad. Sometimes I feel so happy. But mostly you just make me mad. Baby, you just make me mad. Linger on your pale blue eyes. Linger.
นี้เรียกว่า
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในห้องเรียนนะคะเป็นสตูดิโอสามมิติ
ค่ะ โอ้
แต่จริงๆชื่อห้องเขาแต่จริงๆมันเป็นห้องที่สำหรับพวกที่เขาเรียนแอนิเมชัน
สามมิติ อื
ค่ะเขาก็จะมาใช้พวกเครื่องคอมพิวเตอร์
ม ค่ะ
ต่างๆเนี่ยในการทำพวกแอนิเมชัน
อืม
เรียนที่นี่ด้วยแล้วก็ไปเรียนที่ Kantana แอนิเมชันที่รัชดาด้วย
ค่ะแล้วคุณคมพินนะคะคนที่ทำก้านกล้วยต้องมาสอนนี่ด้วยป่ะคะ
โอ้โหนั้นมาสอนค่ะ
โอ
คุ้ณ
มีใครไหม
ตั้มอัชราคุณคมพินอุ้ยสอนเยอะค่ะเรียนน่าสนุกอะอยาก
เนาะ เห็นบอกว่าสอนกับมืออาชีพนี่ใช่เลยก็ต้องเอามาสอนที่นี่
ถูก เด็กต้องไปนั่งฝึกงานอยู่กับเขาเนี่ยนะคะเป็นร้อยชั่วโมง
อ่า อ๋อเหรอคะโอ้โห
อืม ไม่ใช่ฝึกงานเหมือนเด็กปีสามทั่วไปเด็กปีสามทั่วไปนี่คือปกติเขาต้องไปฝึกงานที่จะมีจดหมายขอฝึกงานแต่เราเตรียมเด็กเนี่ยสำหรับก่อนที่จะไป
อืมอืม ค่ะ อ๋อ
ฝึกงานที่อื่นด้วยคือไปที่อื่นเนี่ยไม่ใช่ไปชงกาแฟ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป train ใหม่ด้วย
ซีหรอก
อ๋อ
ไม่ใช่
<laughs> อันนี้ตามสูตร
ไปแล้วทำได้เลย
อืมเผลอๆคนที่นั่งทำอยู่มีหนาวนะ
มีหนาว
ทำเก่งกว่าเขา
ถูกใช่
<laughs> ถ้าอย่างนั้นนี่น้องกำลังเรียนอยู่แล้วว่า
น้องๆเขาก็ทำงานอะไรของเขาไป
ค่ะอย่าไปกวนดีกว่าเนาะให้น้องเขาเรียนเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเอารูดม่านปิดแล้วยังอุตส่าห์แหวกม่านเข้ามาดูอีก
เด็กๆอย่าไปยุ่งเขาเลย ปิด เด็กที่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะลักษณะแปลก
ติดติดใช่ไหมเนิร์ดเนิร์ดงั้นเดี๋ยวเรา ออกไปคุยข้างนอกกันต่อดีกว่าจะได้ไม่กวนน้องเขา
ๆได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
Completely stuff into a cup. She said money is like us in time.
It lies but can't stand up.
สถานที่เรียนก็น่าเรียนร่มรื่นมากแล้วก็เอื้อในการเรียนการสอนแล้วมาดูอุปกรณ์นี่ก็โอ้โหทันสมัยสุดๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็สุดยอด
ใช่มืออาชีพ
ค่าเรียนแพงไหมเนี่ย
อ๋อแพงค่ะ <laughs> อันนี้
อุ้ย สุดเลย
ค่ะแพงแต่สมคุ้มค่ากับ
มันน่าจะแพงอืม ค่ะ
สิ่งที่คุณได้ใช้คือจริงๆแล้วแค่เนี้ยถ้าคุณจ่ายค่าเรียนแค่เนี้ยคุณไปเรียนที่อื่นไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คุณได้ใช้ของที่เขาใช้ในมืออาชีพที่เขาใช้ทำงานกันจริงๆ
เออ ค่ะ ให้เต็มที่ด้วย
ถูกค่ะเรียนกับนักวิชาการและนักวิชาชีพที่ระดับแนวหน้าจริงๆและเขาต้องการที่จะทำให้คุณเนี่ยออกไป
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำงานได้จริงๆในใน
อืม
วงการต่อไป
รับรองเลยใช่ไหมคะเพราะว่ามีแบบพันธมิตรต่างๆที่จะเตรียมรอรับอยู่แล้ว
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
อย่างที่บอกว่าไม่ใช่แบบถ่ายเอกสารหรือชงกาแฟไม่ใช่ใช่ไหมคะโอ้โห
ไม่ใช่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  ไม่ใช่
และที่สำคัญตรงนี้นอกจากสวยแล้วนะคะน้ำไม่ท่วมอีกค่ะ
ค่ะ <laughs> ท่วมแต่กันได้ค่ะ
อ่ากันได้เลยค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะไหนๆพูดถึงแล้วนี่คืออะไรคะ
นี่ จะบอกว่ากำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่อยู่นะคะ
เอาละค่ะ
น้องๆที่มีใจชอบทางด้านนี้ก็ให้ติดต่อมาได้ที่นี่เผื่อจะได้มาเจอกัน
ค่ะ ตอนนี้เลย เจอพี่ตุ๊กตานะคะแล้วจะรู้ว่านักแสดงที่ดีเป็นยังไงคนนี้จะอบรมเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ โอ้ ค่ะ
<laughs> เทคหนึ่งค่ะ
ค่ะ เทคหนึ่งค่ะ
อันนี้ขายของจบแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็มีที่ติดต่อไหมคะเพราะบางคนอาจจะเอ๊ะศาลายาไกลไปไหมอะไรไงมี
ไปได้ทุกไซต์ของ Kantana เลยค่ะจริงๆเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ
ค่ะ
Kantana ก็ได้แล้วก็ถ้าใกล้ในเมืองก็ไปที่
เออ ค่ะ
Kantana รัชดาที่อยู่ตรงเหม่งจ๋ายก็ได้ตรงนั้นก็เป็นมีที่รับสมัครด้วยค่ะแล้วก็เป็นที่เรียนของเราอยู่ด้วยอย่างที่บอกไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ หรือว่าอยากจะ เรียนด้วยค่ะแล้วถ้าอยากรู้ข้อมูลอะไรก็ไปที่อะไรนะห้องสมุดที่รัชดาได้อีก
ค่ะ อ๋ออันนั้นเป็นศูนย์ข้อมูลค่ะ
นี่ นี่จะครองเมืองเลยหรือเปล่าคะ
ยังยังยังค่ะเล็กๆค่ะ
มีทุกที่มากอืมค่ะอันนี้เราพูดถึงงานไปแล้ว
ค่ะค่ะ อืม
มาขอพูดเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวนิดนึงเพราะว่าลูกๆนี่คะก็อยู่ในวงการเหมือนกันถึงจะไปเรียนเมืองนอกเมืองนอกแต่ว่าสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยนะต้องบอกอย่างนี้น้องสตางค์เนี่ยเป็นแบบโอ้โหซูเปอร์โมเดลไปแล้ว
อ๋อ โอ้ ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นอย่าอย่าเรียกว่าเป็นซูเปอร์โมเดลเลยนะคะน้องก็ยังเป็นแบบว่านางแบบเล็กๆธรรมดาเนี่ยแหละค่ะเพียงแต่ว่ามีโอกาสที่จะได้ไปไปใช้ทำงานที่ต่างประเทศเท่านั้นเองค่ะ
เออทำตัว อืม นางแบบ ค่ะ อืม ค่ะแต่เขาบอกว่าอยู่ในสังกัดที่ดี
ค่ะอยู่ในสังกัด
สังกัดที่เป็นแบบ top five เลย
ก็ช่วงหนึ่งค่ะแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเข้ามหาลัยแล้วก็กำลังจะเรียนจบ
อ๋อจะเรียน ค่ะ
จะจบแล้ว
จริงเหรอคะแป๊บเดียวเองอืม
ค่ะ เห็นหายไปแป๊บหนึ่งใช่ไหมจะจบแล้วค่ะนี่อยู่ปีสุดท้ายแล้วค่ะแล้วก็
ค่ะ อ๋อค่ะ
เลยแบบว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เดินแบบเท่าไหร่เพราะว่า
อืมมุ่งเรียน
กำลังตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่างให้แม่ค่ะ
เขาบอกว่า เรียนดีด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะใช่
สามกว่ากว่าเลยอืม
ค่ะค่ะก็เดี๋ยวไว้ให้ได้ก่อนแล้วจะบอก
ค่ะเรียนทางด้านไหนบอกคุณผู้ชมหน่อยมาสืบต่อกับงานคุณพ่อคุณแม่ไหม
จะไปเรียนอะไรได้ล่ะคะปีนี้ล่ะค่ะ
<laughs>
มันสิง
เขาชอบเองใช่ไหมไม่ได้บังคับ
มันสิงอยู่ในนี้ ถูกค่ะ
อืม
ตอนแรกนะ เราเลี้ยงลูกเรารู้เลยนะว่าเอ้ย
อืม
เด็กจะชอบอะไรอยากจะเรียนอะไรคือเขาเขาเขาชอบหลายอย่างมากเหมือนเขายังค้นหานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าเขาจะชอบอะไร
อ่า
แล้ววันหนึ่งเขาก็เจอว่าว่าเขาชอบทำหนัง
อืม
อืมพี่ตกใจเลยเพราะว่าอะไรมันเต็มไปหมดเลยที่บ้านผู้กำกับเยอะเกินแล้วค่ะ
ตกลงคุณแม่ชอบหรือไม่ชอบเนี่ย
คุณแม่ก็อืมนิดนึงเยอะไปนะคะ
เยอะไปแต่ลูกอาจจะเอานวัตกรรมทางเมืองนอกมาประยุกต์ผสมผสานก็ได้
ค่ะ โอ้ยที่นี่เขาจองตัวเป็นอาจารย์กันแล้วค่ะ
จองเลยนะยังเรียนไม่จบเลยนะ <laughs> ที่แรกเราก็นึกว่าเอ๊ะสงสัยจะเป็นนางแบบอาชีพแน่ๆเลยแต่ไม่ใช่แล้วใช่ไหมเขาชอบเบื้องหลังเหรอคะ
เรียนไม่จบเลยค่ะ ไม่ไม่ นางแบบนี้ยังไงเป็นที่ตกลงกันตั้งแต่แรกแล้วว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่อาชีพหลักของน้องแน่
อืม อ่า ค่ะ
คือน้องทำด้วยความรักในช่วงหนึ่งนะคะแต่ว่าอาชีพหลักของช่วงที่เขาทำนางแบบคือเขาต้องเรียนหนังสือ
อืม ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะแล้วพอไอการเป็นนางแบบเป็นอะไรนี่มันอายุงานมันสั้นค่ะเดี๋ยวพออายุเยอะขึ้นก็ใช้การไม่ได้แล้ว
ก็ อ๋อ <laughs> ได้แล้ว
ทำเบื้องหลังดีกว่า
พูด ค่ะแล้วที่สำคัญเบื้องหน้าน้องเขาบอกเองนะสูงขนาดนั้นจะหาใครที่มาคู่เขาได้
ไม่ไม่ไม่เหมาะเลยค่ะใช่ค่ะไม่เหมาะ
อืม ขยันมากอยู่เมืองนอกก็หาสตางค์หารายได้
ใช่